จากความร่วมมือด้านการพัฒนาและทดสอบด้าน 5G ที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 ระหว่างบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS กับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จวบจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดทั้งสององค์กรได้ขยายความร่วมมือในการนำเทคโนโลยี 5G มาใช้สนับสนุนภาคการศึกษา โดยได้เปิดตัวศูนย์ 5G R&D ชื่อ AIS 5G PLAYGROUND and 5G GARAGE ณ อาคาร 100 ปีวิศวะจุฬาความโดดเด่นของศูนย์แห่งนี้คือได้มีการติดตั้งสถานีฐาน 5G ที่เลือกใช้คลื่น 2,600 เมกะเฮิรตซ์ และคลื่น 26 กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งเหมาะกับการพัฒนา Use Case ในหลากหลายรูปแบบ ถือเป็นแห่งแรกของสถานศึกษาในประเทศไทย ทำให้ที่นี่เป็นพื้นที่ทดลองทดสอบ 5G บนสภาพแวดล้อมจริง ด้วย Live Private Network ซึ่งนิสิต อาจารย์ตลอดจนนักพัฒนา สามารถใช้เป็นพื้นที่ศึกษา เรียนรู้ ทดลองทดสอบเทคโนโลยีต่างๆบน 5G ไม่ว่าจะเป็น AI Machine Learning IoT หุ่นยนต์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งในโอกาสการเปิดตัวศูนย์ครั้งนี้ ได้มีการนำผลงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาจัดแสดงให้ผู้เข้าร่วมงานได้ชม ได้แก่ การพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ หุ่นยนต์บริการในครัวเรือน การทดลองวิ่งรถรับส่งผู้โดยสารไร้คนขับเป็นต้น นอกจากนี้ศูนย์ดังกล่าวยังสามารถใช้เป็นพื้นที่ของการศึกษาด้านโครงสร้างการทำงานของเทคโนโลยี 5G ตลอดจนการจัดสัมมนา เวิร์กช็อปจากวิทยากร หลากหลายวงการที่หมุนเวียนกันเข้ามาให้ความรู้ แชร์เทคนิคที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยเติมเต็มให้นิสิตได้พัฒนาบริการต้นแบบบน 5G อีกด้วย ทั้งหมดนี้นำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถพัฒนาทักษะของนิสิตที่จะเติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลในอนาคตของประเทศ ตลอดจนการคิดค้นและสร้างนวัตกรรมในโลกอนาคตให้กับภาคอุตสาหกรรมไทย AIS 5G PLAYGROUND and 5G GARAGE จึงเป็นความร่วมมือที่ตอบโจทย์ และเปิดพื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมบนแซนด์บ็อกซ์อย่างแท้จริง ที่สำคัญยังแสดงถึงวิสัยทัศน์ของ AIS ที่ให้ความสำคัญกับการฝึกฝน สร้างทักษะเพื่อเตรียมรองรับเทคโนโลยี 5G เพราะ AIS เชื่อมั่นว่าการศึกษาอย่างเต็มที่และมากที่สุดนั้น จะทำให้เกิดความเชี่ยวชาญ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาแนวคิดจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว ซึ่ง AIS พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่